ผมชื่อนพรัตน์อินทานะครับ เป็นอาจารย์ที่ดูแลบูธของสาขาวิชาเกษตรแม่นยำครับ ของเราวันนี้ที่มีจัดแสดงนิทรรศการก็จะมีอยู่ประมาณสองส่วนหลักๆนะครับ วันนี้ที่เรามาแสดงให้ดูก็คือจะมีที่เป็นการปลูกผักโดยไม่ใช้ดินครับ แล้วก็การปลูกผักภายภายใต้แสงเทียมครับ แล้วก็อีกอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นการแสดงอากาศยานไร้คนขับที่ใช้ในทางการเกษตรครับผม
อืมครับ หลายๆคนมักจะถามว่าว่าคำว่าเกษตรแม่นยำตรงนี้ครับเราพอจะให้คำนิยามแบบที่ประชาชนเข้าใจได้ง่ายมันคืออะไรยังไงอะครับอาจารย์
ครับ ครับ คำว่าเกษตรแม่นยำครับมันคือเกษตรที่ใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเข้ามาบริหารจัดการให้มันมีความถูกต้องเหมาะสมครับเวลาการจะใช้ปุ๋ยใช้น้ำก็ใช้ให้ถูกต้องตามที่พืชต้องการเพื่อให้พืชเขามีการเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่แล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตครับเมื่อเมื่อเราเอาต้นทุนที่มันลดลงกับผลผลิตที่มันเพิ่มขึ้นมาคำนวณปุ๊บมันก็จะได้กำไรที่มันเพิ่มขึ้นอันนี้คือการใช้หลักการของเกษตรแม่นยำเข้ามาดูแลการจัดการให้มันถูกต้องให้มันเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชครับ
อืมครับวันนี้เห็นมีการแบบโชว์เป็นต้นไม้เอ่อเขาเรียกว่าเป็นพืชอะไรยังไงอะครับอาจารย์
ครับ วันนี้ที่นำมาโชว์ครับก็จะเป็นการปลูกผักสลัดครับเป็นกลุ่มของผักกาดหอมครับมีการปลูกภายใต้แสงเทียมครับซึ่งเราจะใช้แสงจากหลอดไฟ แอล อี ดี ครับแทนแสงดวงอาทิตย์ครับซึ่งแสงจากหลอดไฟเนี่ยเราสามารถควบคุมความเข้มแสง ความยาวของคลื่นได้ให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของผักหรือใช้เพื่อให้ผักเนี่ยมีการผลิตสารที่เป็นกลุ่มของแอนตี้ออกซิแดนต์ให้สูงกว่าในธรรมชาติครับ
อืมครับตรงนี้เองเอ่อมีการ หรือว่ามีการบริการวิชาการอย่างเช่นเอาไปถ่ายทอดให้กับชุมชนหรือว่าหน่วยงานไหนในการที่จะให้ประชาชนเข้าถึงพวกพืชผักเหล่านี้บ้างแล้วหรือยังครับอาจารย์
ตอนนี้ยังครับพอดีของของสาขาเราเพิ่งเพิ่งเปิดขึ้นมานะครับปี ปีปีนี้เป็นปีที่ที่ห้าครับประมาณประมาณปีปีที่ห้าที่เราเราเปิดมาครับของของสาขาเนี่ยก็จะมีการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีนะครับแล้วก็น้องๆที่เพิ่งจบการศึกษาไปเนี่ยก็มีประมาณสองรุ่นครับที่ที่ที่จบไปแล้วครับ
อืมครับอาจารย์ครับพอจะบอกเบื้องต้นได้ไหมครับอย่างเช่นถ้าหากว่าเราเลือกวิธีการปลูกผักนะครับที่โดยใช้แสงเทียนจากแสงที่เรามีการพูดถึงตรงนี้ครับคือสิ่งที่ต้องคำนึงถึงหรือว่าวิธีทำตามลำดับเบื้องต้นมันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ หลักการแรกๆเนี่ยมันเป็นการผลิตผักโดยไม่ใช้ดินหรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อของไฮโดรโปนิกนะครับก็คือใช้สารละลายธาตุอาหารก็คือปุ๋ยนั่นแหละครับเอาปุ๋ยมาละลายน้ำ ตัวปุ๋ยเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของสารละลายคืออยู่ในน้ำนะครับผักก็จะดูดจากทางรากเอาไปใช้ในการเจริญเติบโตโดยที่เราไม่ต้องใช้ดินเพราะปกติธาตุอาหารพวกนี้มันจะอยู่ในดินครับแต่ทีนี้เราเอาธาตุอาหารเอามาใส่ไปในน้ำนะครับแล้วก็จัดให้น้ำหรือสาหร่ายนะมีการหมุนเวียนโดยใช้ปั๊มนี่แหละครับปั๊มเป็นตัวหมุนเวียนสารละลายนะครับแล้วก็ในปกติเราจะมีแสงจากแสงดวงอาทิตย์นะครับแต่ทีนี้เรามาปลูกภายในห้อง เราก็จะไม่มีแสงอาทิตย์ละจะเป็นแสงจากหลอดไฟ แอล อี ดี แทนนะครับแสงพวกนี้เราก็สามารถควบคุมได้ให้มันเหมาะกับระยะการเจริญเติบโตของพืช ให้มันเหมาะกับชนิดของพืชนะครับเพื่อจะเหนี่ยวนำหรือสร้างสารที่เราต้องการครับ
อืมครับตอนนี้ท่านอาจารย์กำลังสนใจศึกษาอะไรอยู่บ้างไหมครับอาจารย์ครับตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ของสาขาเราที่ทำในการปลูกผักใต้แสงเทียมก็คือจะเป็นปลูกผักสลัดในกลุ่มที่มีสีสีแดงครับเช่นพวกของ red oak กับ red cos นะครับแล้วก็ชักนำให้เขาผลิตสารแอนตัวแอนโทไซยานินที่สูงขึ้นครับคือให้มันมีสีม่วงแดงเข้มครับ
อืมเหมือนกับว่าพวกพืชผักเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างสีสันในอาหารการกินอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
ครับใช่ครับผักก็จะมีสีม่วงแดงที่สวยขึ้นกว่าผักธรรมดาแล้วก็มีตัว antioxidant ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราที่เพิ่มมากขึ้นครับ
อาจารย์หากว่าหลายๆคนมีความสนใจอ่าเริ่มต้นจากนักเรียนหากว่ามีความสนใจทางด้านเกษตรแม่นยำเนี่ยสิ่งที่ต้องคำนึงถึงหรืออาจารย์อยากจะแนะนำให้กับน้องๆนักเรียนเนี่ยจะต้องคำนึงถึงอะไรเป็นสำคัญบ้างครับในส่วนของนักเรียน
ครับก็ถ้าเป็นกลุ่มของนักเรียนนะครับที่สนใจเกี่ยวกับเกษตรแม่นยำนะครับของเราเนี่ยก็จะเน้นการใช้นวัตกรรมครับการการสร้างหรือเอาเทคโนโลยีเอามาใช้ในการแก้ปัญหาของการทำการเกษตรในปัจจุบันครับแล้วก็จะจะเน้นองค์ความรู้นะครับพอพอเรามีองค์ความรู้แล้วเราก็เอาองค์ความรู้เอาเทคโนโลยีไปไปสร้างนวัตกรรมแล้วก็เอาไปใช้แก้ไขปัญหาเกษตรในปัจจุบันครับแล้วก็จะผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถเพื่อไปตอบโจทย์ตลาดซึ่งณปัจจุบันนะครับโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มขึ้นในทางการเกษตรนะครับเราก็จะอาศัยโอกาสตรงนี้ครับในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาของสังคมแล้วก็ไปช่วยการผลิต ทางการเกษตรให้มีความสามารถในการผลิตเพื่อแข่งขันในนานาชาติครับ
ครับอาจารย์ครับเรื่องของความรู้เบื้องต้นที่น้องๆนักเรียนจะต้องมีความรู้อยู่บ้างถ้าหากว่าจะมาต่อที่สาขานี้จะต้องมีความรู้เบื้องต้นในเรื่องไหนบ้างไหมฮะ
ครับก็โดยปกติแล้วนะครับของสาขาเกษตรแม่นยำเป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์ประยุกต์ครับแต่ก็จะเน้นหนักมาทางการผลิตพืชก็จะมีความ หลักๆก็คือถ้าเกิดว่าน้องๆไม่ได้เรียนสายวิทย์ คณิตมาโดยตรงเนี่ยเราก็รับที่เป็นศิลป์คำนวณครับเพราะว่าในศิลป์คำนวณเนี่ยปกติเขาก็จะมีเรียนวิทยาศาสตร์เบื้องต้น กับอันนี้ก็สามารถที่จะมาเรียนสาขาเราได้เหมือนกันครับถ้ากลุ่มกลุ่มที่เป็นสายศิลป์และที่สำคัญกลุ่มน้องๆที่เป็นสายวิทย์อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยครับของเราก็จะมีการจัดการเรียนการสอนทั้งที่เป็นภาคเบื้องต้นนะครับที่เรียนจะต้องไปเรียนชีวะเรียนเคมีเรียนฟิสิกส์อันนี้ก็จะเป็นการเรียนปรับพื้นฐานของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับน้องๆก็จะได้เรียนพวกนี้แล้วก็พอน้องๆเข้ามา ปีสองปีสามปีสี่ซึ่งอยู่ในสาขาของเราเนี่ยก็จะได้มาเรียนวิชาที่เป็นวิชาเฉพาะด้านการปลูกพืช ซึ่งเป็นการประยุกต์ประยุกต์ใช้ตัววิทยาศาสตร์เอามาใช้กับการปลูกพืชครับซึ่งน้องๆเนี่ยทั้งที่มีพื้นฐานอยู่แล้ว หรือมีพื้นฐานน้อยก็สามารถมาเรียนเกษตรแม่นยำได้ครับ
ครับถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปอยากจะเข้าสู่แนวทฤษฎีเรื่องของเกษตรแม่นยำตรงนี้ครับเรามีองค์ความรู้หรือว่าช่องทางในการที่จะบริการวิชาการในอนาคตยังไงบ้างไหมครับ
ก็ ก็ตอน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 นี้นะครับของของคณะของเราก็มีการจัดบริการวิชาการอยู่เป็นช่วงๆนะครับ แล้วแต่ว่าช่วงไหนจะมีมีหัวข้ออะไร อย่างเช่นในปีที่ผ่านมาในในปีก่อนของงานเกษตรนเรศวรนะครับ ก็มีการจัด บริการวิชาการอบรมในเรื่องของการปลูกผักโดยไม่ใช้ดินครับ แต่แต่พอดีปีนี้เราไม่ไม่ได้จัดครับ